เพิ่งไปวิ่งมาเหงื่อเต็มตัวเลย อยากจะทำคลิปเรื่องนึงเนี่ยจริงๆแล้วอยากอยากจะทำมานานมากแล้วแต่ว่าไม่มีเวลาสักทีเพราะงานค่อนข้างยุ่งนะฮะ คลิปที่จะเล่าให้ฟังนี้ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับกลเม็ดเด็ดพรายของคลินิกความงามในการเอาเปรียบผู้บริโภคเรื่องเกี่ยวกับการฉีดโบท็อกซ์นะฮะ อันนี้เป็นข้อมูลจากหมอในคลินิกต่างๆเนี่ยมาเล่าให้ฟังเอง ซึ่งอันนี้โดยส่วนตัวเชื่อว่าคลินิกส่วนใหญ่ ในไทยถูกต้องจรรยาบรรณแน่นอนแต่จะมีคลินิกสีเทาแค่เพียงส่วนน้อยนะฮะแต่เดี๋ยวนำมาเล่าให้สู่กันฟังสำหรับคนที่เคยฉีดโบท็อกซ์หรือว่ากำลังคิดจะฉีดโบท็อกซ์ลองฟังให้ดี กลโกงมีอะไรบ้างอันที่หนึ่งเลย อันแรกขอแยกเป็นประเด็นเรื่อง โบท็อกซ์อย่างเช่นบางคนเนี่ยคือคนไข้อาจจะอยากจะ request ขอเป็นยี่ห้อโบท็อกซ์อย่างเช่นของแพงหน่อยก็คือโบท็อกซ์อเมริกาคือโบท็อกซ์ของบริษัท Allergan ยี่ห้อโบท็อกซ์นั่นเองนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างสมมติว่าขวดของโบท็อกซ์ของอเมริกาเนี่ย ถ้าเป็นขวดใหม่เนี่ยตรงก้นขวดเนี่ยเวลาแกะออกมาต้องแทบไม่เห็นอะไรเลยนะฮะมันจะเป็นเหมือนแค่แผ่นบางๆคริสตัลเคลือบบางๆแทบมองไม่เห็นเลยคือดูแล้วเหมือนขวดเปล่านะฮะเหงื่อเต็มเลย นะครับแต่ว่า เอ่อถ้าเป็นกรณีกรณีแรกนี่คืออาจจะเป็นโบท็อกซ์ของปลอมโบท็อกซ์ของปลอมอย่างน้อยเวลาดูเนี่ยสมมุติว่าถ้าเขาแกะมายังไม่ได้ผสมเนี่ย ถ้าเห็นโบท็อกซ์ของอเมริกาแล้วเป็นผงๆอยู่ข้างล่างเนี่ย อันนี้ของปลอมล้านเปอร์เซ็นต์นะฮะอันนี้อันนี้เป็นวิธีการดูข้อที่หนึ่งนะครับก็คือเรื่องกรณีที่อาจจะเป็นโบท็อกซ์ของปลอม อันที่สองนะฮะก็คือตัวโบท็อกซ์เองเนี่ยขวดอาจจะเป็นของจริงนะครับแต่เขาผสมเสร็จแล้วอะมีน้ำอยู่ข้างในซึ่งเราก็ไม่รู้เลยว่าไอ้ข้างในเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยดูเหมือนของจริงเพราะเป็นขวดจริงนะฮะเป็นโบท็อกซ์ของอเมริกาอย่างนี้แหละแต่ว่าเขาอาจจะใช้โบท็อกซ์ของจีนของเกาหลีใส่เข้าไปในนี้อันเนี้ยเราไม่รู้เลยเพราะเราไม่เห็นตอนเขาใส่เข้าไปมาถึงก็ตั้งแล้วอ่ะของของอเมริกานะอย่างเงี้ยนะครับอันนี้คือข้อที่สอง ข้อที่สามนะฮะที่ได้ยินมาก็คือ อย่างเช่นสมมุติว่า อ่ะเขาอาจจะมาถือมาอย่างเงี้ย ใส่ syringe แล้วก็ถือมาสมมติใน syringe นี่มีน้ำโบท็อกซ์อยู่นะฮะ ใส่ใส่ถาดมาแล้วก็มาฉีดแล้วก็บอกในเนี้ยคือที่ตกลงกันไว้สามสิบ unit เราจะรู้ได้ไงวันนี้สามสิบ unit จริงอันนี้ไม่มีทางรู้เลยผู้บริโภคหรือคนไข้ ไม่รู้แน่นอนนะว่าในนี้มีจริงเท่าไหร่เพราะถือถาดมาอย่างนี้คือผสมเสร็จจากห้องอื่นแล้วก็ส่งมาให้เราบางทีหมอที่ได้รับมอบหมายให้ฉีดยังไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าเอาโบท็อกซ์อะไรมาฉีดแล้วมีกี่ unit ในนั้นนะครับ อีกอันนึงก็คือข้อที่สี่สมมุติว่าดูเหมือนเยอะเลย บอกสิบ unit อาจจะเป็น น้ำเกลือนะฮะเจือจางมีโบท็อกซ์อยู่นิดเดียวอันนี้ก็เป็นกรณีที่สี่คือความเจือจางของตัวยาอันนี้มาเล่าสู่กันฟังสำหรับผู้บริโภคนะครับยังไงก็คอยระวังแล้วก็มีอย่างที่บอกมีการดูอย่างที่แนะนำไว้ด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดถูกใจกดแชร์และกดติดตามหมอรัสภูมิแทน TikTok เก่าที่ปิดไปด้วยนะครับ ถ้าอยากให้เล่าฟังอีกก็คอมเมนต์กันมาครับมีอีกเยอะเลยครับ